มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มก่อเหตุขโมยไฟท้ายรถยนต์กลางวันแสกๆ ในลานจอดโรงพยาบาล ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คนกล้าขโมยไฟท้ายรถยนต์กลางวันแสกๆ ในลานจอดโรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยอง โดยเหตุเกิดภายในลานจอดรถโรงพยาบาลปลวกแดง ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะขณะนั้นคุณเอผู้เห็นเหตุการณ์จอดรถอยู่ในลานจอดรถโรงพยาบาลปลวกแดง พบกับชายอายุประมาณ สามสิบ ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร รูปร่างสันทัด สวมชุดดำ มีพฤติกรรมน่าสงสัย ทำท่าทีเดินโทรศัพท์ คุณเอจึงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ จากนั้นไม่นานชายคนดังกล่าวสบโอกาสจึงได้ใช้เครื่องมือช่าง งัดถอดไฟท้ายทั้งสองข้างรถยนต์กระบะคันหนึ่ง ซึ่งจอดอยู่ในลานจอดรถนะคะ หลังจากขโมยถอดไฟท้ายได้แล้วคนร้ายจึงนำมาใส่รถกระบะสี่ประตูสีเทาของคนร้าย ซึ่งจอดอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ขับรถออกจากลานจอดรถโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างใจเย็นค่ะ โดยไม่ทราบทิศทางหลบหนีไปไหน หนุ่มก่อเหตุขโมยไฟท้ายรถยนต์กลางวันแสกๆ ในลานจอดรถโรงพยาบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ